ม itos, osure, อมอไหมอ้ยยูยๆยูยอูอ่ไหนลูกเคียงคืนแล้วลูกนอนบ่เลานะนนอนไปมอมอไ้มอค่ไหนนะอออ๋ออ๋ออ๋อคนอยากนอนเล้วยางกันสิผ่้ใหญแล้วฮอ๋อไปไสไปใส่ลูกไปใส่ พี่มานอนในพี่มาพี่ไปแค่อย่างนี้แหละอะคือเอาหมอนไปขิมเนาะเอาหมอนมาไปเอาหมอนมาเอาหมอนมานอนในนี่ไปเอามาเอาหมอนมาไปเอาหมอนก่อนเอาหมอนพุน่น ไปเอาหมอนยุพนเอามามาหมอนพูนนะเอามาไปเอาไปเอาโอ้โหทีบจะไปเอ๊ะอเออหูแล้วหูแล้วโดยขอบใจเด้อ ขับใจเด้อแม่ขับใจเด้อแม่ขับใจเด้ออ้าาขับใจทุกโอ้ยลูกขับใจเด้อขับใจนี่แหละขับใจเด้อขับใจเด้อทุเด้อขับใจเด้อไปเสร็จลาไปเสร็ลาอ๋ออ๋อเอาหมอนไปใส่ ขาปากอีหล่ะจะทาปะป่าว่ะปะป่ากำลังมาลูกเดี๋ยวคืนแล้วปะปาหักกันเลิกเวียกลูกนอนบ่หล่ะเดิกแล้วลกแมนั่งเขายงเขายางออยไง มาไว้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 ให้ยังไนให้ยังไนให้ยังไงนะมีไว้ยังไงกันแน่ให้ยังลูกฮะโอเด้อโอ order ขนาดมาแม่มาแม่ Cái cái bài lốm lại luôn Bye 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 Bây giờ lại gì bye bye, bye, bye. bye, bye. ให่อย่างมิวให้อย่ลูกสิบสองโมงกิดคืนแล้วนะลูกไปใช้หันอนนอกวะยุงหามเวยล่ะเด้อมาแม่มานอนในนี่ว้นอนมาแม่อยู่ในนี้มาไว้มานนมอหมอนี่ Nabi, Ma, mama, Nabi, mama, mama. Ayah, ayah, yo. Kau ada lu, kau ada. Ah, mama, mama, ah, nolong, nolong, ah, mama ni, mama ni, ah, mama, nolong ah. me. Ah. Hei, ni, Mama ni deh, mama ni deh, apa Mama way, mama way, eh, mama, aduk, ada, ada mama ni, ada kekongkun nam ni ha. Mama ni ni eh